วิธีการกวาดพื้น วัตถุประสงค์เพื่อเก็บกวาดฝุ่น ให้พื้นที่มีความสะอาด การเตรียมอุปกรณ์ 1 ไม้กวาด 2 ที่ตักขยะ 3 ถุงขยะ วิธีการกวาดพื้น กรณีทำในพื้นที่ปิด ให้ทำการกวาดด้านในสุดของห้อง จนถึงทางออก ส่วนพื้นที่โล่งแจ้งให้กวาดตามทิศทางลมเพื่อไม่ให้ฝุ่นละอองฟุ้งกระจาย และพื้นผิวของเราจะได้สะอาด หลังจากนั้นให้เทขยะใส่ถุง มัดปากให้เรียบร้อย และนำไปวางไว้ที่จุดที่กำหนดให้ วิธีการเช็ดฝุ่นเช็ดเฟอร์นิเจอร์ วัตถุประสงค์เพื่อให้เฟอร์นิเจอร์ เช่นโต๊ะ เก้าอี้ ขอบวอยต่างๆ มีความสะอาดและเงางาม คงทน มีสภาพใช้งานยาวนานค่ะ การเตรียมอุปกรณ์น้ำยา ถังน้ำ ผ้าไมโครไฟเบอร์สีเขียว ถุงมือ น้ำยาเช็ดเฟอร์นิเจอร์ วิธีทำความสะอาด กรณีในพื้นที่ที่มีฝุ่นจำนวนมาก ให้ใช้ผ้าชุบน้ำบีบให้หมาด เช็ดทำความสะอาดฝุ่นออกก่อนหนึ่งรอบ หลังจากนั้นให้ใช้ผ้าแห้ง พับให้เป็นสี่เหลี่ยมขนาดพอดี ฉีดน้ำยาเฟอร์นิเจอร์ลงในบริเวณผ้าเพียงเล็กน้อย เช็ดทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์นั้น โดยเริ่มจากด้านบนลงด้านล่าง และนำผ้าแห้งอีกหนึ่งด้าน เช็ดให้คราบน้ำยาแห้งทั้งหมด เฟอร์นิเจอร์จะช่วยเคลือบพื้นผิวให้มีความเงางาม รักษาพื้นผิวคงทนต่อสภาพการใช้งานยาวนานค่ะ หลังจากเช็ดทำความสะอาดเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเรียบร้อยแล้ว ให้ใช้สเปรย์ฆ่าเชื้อฉีดพ่นอีกครั้ง เพื่อความสะอาดและปลอดภัยต่อสุขอนามัยของผู้ใช้งานค่ะ การเช็ดทำความสะอาดฝุ่นตามจุดต่างๆ เช่นผนัง ฝ้าเพดาน ช่องแอร์ ในกรณีที่ใช้บันได ควรมีการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ให้พนักงาน1คนคอยจับบันไดไว้ หากพื้นที่สูงเกินไปให้ใช้ไม้ปัดหยากไย่ในการทำความสะอาด วิธีการทำความสะอาดเช็ดลิฟต์เพื่อให้ลิฟต์มีความสะอาดเงางาม ปราศจากกลิ่นอับรอยนิ้วมือคราบสกปรกต่างๆ การเตรียมน้ำยาอุปกรณ์ ผ้าเช็ดทำความสะอาดสีเขียวจำนวน2ผืน น้ำยาเช็ดสแตนเลส วิธีทำความสะอาด กรณีพื้นที่ภายในลิฟต์มีฝุ่นจำนวนมาก ให้เช็ดฝุ่นออกก่อนด้วยผ้าแห้ง หลังจากนั้นใช้ผ้าอีก1ผืน ฉีดด้วยน้ำยาเช็ดสแตนเลส โดยเช็ดจากด้านบนลงด้านล่างตามแนวของสแตนเลสให้ทั่วพื้นที่ทั้งหมด ต่อจากนั้นใช้ผ้าแห้งอีกหนึ่งผืน เช็ดคราบน้ำยาให้แห้งสนิท เพื่อไม่ให้ฝุ่นและคราบสกปรกต่างๆ เกาะติดได้ง่าย วิธีการม็อบพื้นเปียก วัตถุประสงค์ เพื่อทำความสะอาดพื้นและรักษาพื้นผิวให้มีความเงางาม การเตรียมอุปกรณ์น้ำยามีดังนี้ค่ะ ถุงมือ ป้ายเตือน ถังบีบม็อบ ไม้ม็อบพร้อมผ้าม็อบ และน้ำยาเช็ดพื้นประจำวันรอยคลีนแอนด์ชายค่ะ วิธีทำความสะอาดม็อบพื้น กรณีทำในพื้นที่ห้องปิดให้เปิดประตูหรือหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทก่อน และสวมถุงมือ วางป้ายเตือน ผสมน้ำยาเช็ดพื้นประจำวันรอยคลีนแอนด์ชายน้ำยา1ฝาต่อน้ำ3ลิตร จุ่มผ้าม็อบลงในถังแล้วบีบให้หมาดให้เริ่มม็อบจากการตีขอบด้านใน แล้วม็อบให้รอยซ้อนกันเป็นเลข8จากด้านในสุดจนถึงด้านนอก ระหว่างที่ปฏิบัติงานให้สังเกตน้ำที่เราม็อบพื้นว่ามีความสกปรกหรือไม่ หากสกปรกให้รีบเปลี่ยนน้ำและผสมน้ำยาใหม่ก่อนนำมาม็อบพื้นที่ต่อกรณีพื้นที่กว้าง เมื่อทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อย ให้เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาดและตรวจสอบให้มีความพร้อมในการใช้งานต่อไป หลังจากนั้นเก็บป้ายเตือน